สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน หลานข่อยนี่สรรหาเก็บนั่นเก็บนี่มาให้ข่อยได้ หลาน
เมย เมย
บายดีก่อนลูก บายดีก่อน
จ้า
บายดีก่อน
จ้า จะมาอาบ่ให้หลิ้นนะฮะ
เออ จักหน่อยอาบ่ให้เล่นได้นี่ อันนี้มาจากนอกพุ้นได้นี่ กระเป๋าโทรศัพท์อานี่ มาจากประเทศนอกพุ้นได้ เหลื่อมมามาบนะ ของยายวอนน่ะมาให้ได้นี่
เอาไปไว้อาไว้
อยากได้บ่ อยากได้บ่ลูก อยากได้บ่นี่ งามนี่ งามนี่
มาหลิ้นนำอาที่ซื้อบ่แหละ
ปัดมาเฮือนอาสิมีแนวเล่นอีกติ นี่ นี่ งามบ่ งามบ่ งามไหม งามไหม เอาแม่มะเขือไปให้คุ้มนะ มะเขือเอามาแต่เฮือนแม่ตู้ เอา มาเอาบ่ลูกนะ อุ้ย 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 มันทับคอนะ อุ้ย อุ้ย หันเด้ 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 เมยเอ้ย เอาถุงยางมาเก็บเอาเด้อลูกกล้วยนะ มันไม่ลูกมาเอานี่นะ ผีปุ้ยมาแต่ไสเด้ เฮือนอามีผีปุ้ยมาใส่ เว้าไปทุกที ป้าลุงยังว่าว่าเฮียนให้เว้าผีปุ้ยนะ บ่ได้เว้าได้ บ่ได้เฮียนได้นี่ เว้าเองโลดนี่ เนาะลูกเนาะ ผีปุ้ยชื่อให้เฮียนเว้าเนาะ เว้าเองโลดแหละเนาะลูก เฮ้ย เป็นจังเนาะลูกเนาะ งามบ่ งามบ่ งามบ่ถุงนะ งามบ่นี่ งามบ่นี่ งามบ่ลูก กระเป๋าโทรศัพท์ ฮัลโหล โทรหาป้าป๋าเด้ คือขี้ตั๋วเฮาหั่นดอก ป้าป๋าคือตั๋วหั่นดอก เว้าเด้ ป้าป๋าตั๋วเป็นแท้หั่นดอก เบิ่งหาอาเบิ่งแน่ อ้าว บ่ใจ ใจอาแม่สาวอยากเบิ่งนะ ใจ ใจก่อน ใจก่อน คนงาม คนงามของอา ใจ เบิ่งมีเงินบ่ มีเงินบ่ เบิ่งหน่อยกว่า มีเงินบ่ในโทรศัพท์นะ มีเงินบ่ มีเงินบ่ ย่างเมือกันนักก็ติ้วง่วงติ เอาถุงยางนะเก็บเอานะ กล้วยนะ เฮ็ดหยังกับกระเป๋าอานะ ได้คนเฮานี่เนาะ ตั้งศอกกับกระเป๋าอาดีนี่ เฮ็ดหยัง
ไปสิเฮ็ดกระเป๋าอา
นาน นาน เอาลิปอาไปทาอีกแล้ว นาน ตัวนี้มันยังเปิดง่ายครับ ไปให้แม่จ้อยทาให้ซะ จอยทาปากเนี่ย
ไปพาส่ง
แม่ก่อน แม่จอยก่อน แม่จอยทาปากให้วาดแน่ วาดอยากงามเด้ นานๆ สิมาเอาหยังอีกบ่นี่
มาสิทาไหนมา
ไปแม่ไปทาปากนะ สิมาเอาหยังอีกบ่นี่ เอาหยังอีกกระเป๋าอ่ะ เอากำไลแขนอีก โอ้ นายจอย ใส่กำไลแขนนะบัดนี้ มาของอานี่ เออ ทองนาคเงิน เอาอย่างเด้บัดนี้ ถ้าบ่ทาแหละ ไปเอามาลิปสติกนะ
ไปชี้อย่างของอาได้
เอาไปทาไว้ ไปทาแม่จอยไว้ อันนี้แพงกว่าโตที่เฮาซื้อสีนั่นเลย อันนี้แพงกว่าโตที่เฮาออนใส่ตัวนั้นน่ะ อันนี้เป็นสีมุก นั่นเป็นสีด้านเด้ โตเฮาใส่ประจำ ไปกดสิวให้แม่จอยไป หมกม่วงนะไว้ป้าสิหาหมากหั้นแหละ จอยเก็บเอาไหม เออ เอาละบ่ เอาไว้ป้าโตสีแข็งเด้อ ป้าบ่มักตัวอ่อนๆ เอาไว้จักสองสามหมากให้ป้านะ โอ้ หลานน้อยนี่ก็ได้ เอามานั่นแนวบีบสิวอาได้
เอาลูกอาไปไป อาไป ไปเลย
เอาติ๊กมาให้อาไว้ ลิปติ๊กเอาไว้ โอ้ย หลานน้อยนี่นะ เฮ็ดหยังกุญแจอาก็ฮู้อยู่ว่ากุญแจ คนนี่ยังมาให้อาอีกนี่ มื้อนั้นไปค้นมาแล้วก็ฮีดมาเนาะ กับทองอยู่นี่ละ เอามาเปิด ตัวนี้เล่นบ่ได้ ของแท้ได้หรือแท้บ่แท้บ่ เฮ็ดหยังบัดนี้ ทูจาบ่บัดนี้ ยัง
ปิดกับปิดบ่เทอม
บ่ พวกนี้เรียนต่อ พวกนี้บ่ได้ปิดบ่
เราเอาผิงมาได้นี่สิ
พิงกี้ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะ
โอ้โห เอาตัวใหญ่มาเลยพวก
ใส่ใส่
ใส่นะ เพิ่นบ่ได้ขึ้นมาแต่เหิงไงนี่ ย่านตี ย่านตี โอ๊ย มันหักเลย เออ ป้าผิงมาแล้วปะจ๊ะ
มันคือบอกเมื่อว่ารถป้ามันกินแล้ว
เงียบเลย บ่ได้กินกับหยังละ เอาใส่ตู้เย็นให้ป้านะ เอาแม่ขนมปังสองอัน
ขนมปังไม่เอา
หืม ยังลูก ยัง ยัง บอกไอ้เมยนะ ไอ้เมยเนาะย่างเมื่อบ่เหรอ บ่ยันปุยบ่เนาะ
ไอ้ว่าเมื่อส่งบ่
บาดมาส่งบ่
อัน
ไอ้เมยบ่แม่นมิวหรอก
ไอ้เหมยที่ได้เมื่ออุ้มวาสนาเมื่อแล้วก็กลับมาส่งวาสนาอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นมาส่งดิ เพิ่นหาหัว เมื่อบ่บาดว่ะ บ่ดอกลูก ยันไอ้เมยเมื่อยหั่นดอกลูก อุ้มบาดได้หั่นเนาะ
เอ้ย อย่างน้ำเด้ นะ
บาดบ่ได้ย่างได้น่ะแม่
อุ้มแน่เอ้ยเหมยเดี๋ยวจะ
เมื่อน้ำจอยเด้ ไปแล้วก็อยู่นะเมื่อน้ำจอย เมื่อว่ากลางทางก็เมื่อน้ำจอยเด้น่ะ
อันว่าไปไปให้อาไป
ย่าน่ะ มันคันบ่ลูกหัวนี่มันคันบ่
กระเป๋าอา
มันคันบ่
189
กาไว้ลิปสติกมาให้อาไว้
เบอร์มัน
179พุ่นใด เป็นเงินบาทนะอันนั้นเท่าไหร่ว่า149 เนาะตัวนะ
ใช่อันเป็นสีลาดนี่เป็นสีมุก
อันนี้สีมุก
เป็นสีงาม
ยี่ห้อเดียวดิเด้ ยี่ห้อเดียวกัน มันก็ทนคือกันแต่ว่ามันสีมุก
บ๊ายบายไอ้มือเบิกแม่ไปเอามา
เดี๋ยวนี้ถ้าคือบ่ทนแหละเนาะแต่ว่าบ่กินกันคือแบบว่า ยิ่งแบบกินแล้วให้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ละบ่เมย เอาไม่เข่ากระแดงนะ
โว้ยมันเอาเมื่อบ่ได้เอาสำนั่นก่อนก็ได้นางเอ้ยเอาก็ได้มันนางจัง
อื
เมื่อ
ม ให้แม่จ้อย อยู่ให้แม่จ้อยท่าให้แม่สะตอน พันแม่จ้อยสิท่าให้คือบ่ให้ท่ามาอายท่าให้มา มาอายท่าให้มา มาอายท่าให้มา เฮ็ดหยังบัดนี้ ฮะอยู่ใต้สิ่งล่างถ้วยหั่นเด้
ใบสั่งยาดีกระเพาะสาวน้อยแจ่มจันทร์มากินน้องมึงนะ
มียาดีกระเพาะผมบอก
มาแก้เจ็บท้อง
มา มาอาทาให้
ต้องหาพัน
เออเอาลูกอ่ะ โอ้ยหลานอยากทาปาก มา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 
แม่มาให้กับกุ้งไปกินกับมุกมาไหม
มะเขืออ่อนค่ะคืออย่างนี้เบิ้ง
ไอ้มวยบ่แบ่งเอาบ่ไอ้มวย
เมื่อเอาบ่มะเขือ เอาก็มาแบ่งเอา บ่นักบ่
เมื่อไหร่บ่แม่นได้ทันออกไป อยากจะเอาอยากจะเอาแล้วอยากถิ่มนะ
พ่อสิท่าให้อลีผัดบ่ท่าเด้ หลานนี่ก็ได้ อ่อนคักได้มะเขือมันกำลังเป็นเลย ไปสิบอกให้คุ้ม ไอ้คุ้มมันมักกินมะเขือ ให้ใบปิด <laughs> ยังมานอนนี่ก็ปิด ปิดมันนะเจ้าเพิ่นห่าวใช่ไหมเพิ่นอยากปิดมะเขือ ปิดแล้วก็ไว้ในคุ แล้วก็ได้เทมา มันกำลังเป็นดอกใหม่เลยครับ
มันแค่เนาะ
เอาจับให้มันนะ โอ้ใส่ถุงยางให้มันออกมาเลย
อ๋อคักแท้ เมื่อเนียนมานะ มันเนียนกินมาเกลือให้มัก
ปลาเกดมากินบ่
แม่นมากกระเพาะ
กระเพาะ บ่ ช่างกินเนาะปลาเกด ไอ้เหมยลูกบ่แม่นไอ้เหมียวลูก
เมยเมย
ไอ้เหมยไอ้เหมยมาเอาของกิน เมื่อให้แม่ตู้ ฮะ กันเมื่อปะตัวกันเด้อวัชนะวะโดยล่ะวะ เออโทรเออบอกภาษาฉันเดี๋ยว โทรหาไผนะ โทรหาไผ เฮ้ยหาได้ช่าง เอ้าช่าง
เอื้อยเมื่อน่ะ
มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวอากระชิลงไปเปิดห้างคือกันแล้ว
ไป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 จ้าอันนี้จ้อยก่อนไป พอไปซีเมนต์คิวอีก
<laughs> ไป เนาะ ป้าพิงชิวาตลอด อาลูกกุญแจนี่เถอะ
น่ะป้าพิงไม่ป้าพิงคนค่ะ เสียงให้ป้าพิงเนี่ย
เออยอมผมให้แล้วแล้วก็จังซะก็ได้
เอาลูกไป
ไป กุญแจหลานสาวเอาลงนะ
เปิดห้างให้อาทอง
ไปเปิดห้านให้อาไว้
อาทองเลย
อาทองบ่หรืออาอ้วน เรียกจอยหมากหมากพอดีเฮิมกินแซ่บได้
ไปกินแล้ว
คืนนี้กันกินหน่อยนึง
เอาไว้แข่งตัวลายดีนะ
ป้าคือไหวหลายแท้
ไอ้เหมย เอาลงมาเนี่ยปอีหมดอานะ
เออรีโมทอานะมะ
เอาไว้มันพี่นะฮะ
มา
มาลูกมาให้อาฉันถือแต่กุญแจพ่อ
เอ้ย
โอ๊ยเหนื่อยเลยลูกเสือมือบุญ
ยอมทุกอย่างค่ะหลานน้อยค่ะ เพื่อที่ไม่อยากให้ เขาร้องไห้ <laughs> บ่แม่นว่าเอาใจเลยบ่อยากให้เขาให้
แม่เกลือมาให้ ทำไมข้า
มาทางนี้ฝนตกกะ ไปเปิดห้านให้อานะกุญแจน้ำมือเจ้านะ ฝนตกเอามายังรีโมทนะเราซื้อมัน บ่แม่นรีโมทเปิดห้านแล้วเอามายัง เปิดห้านบ่เกี่ยวกับรีโมทเลย เออบ่ได้เกี่ยวเลยเอาเปิดติ เปิดติโต เปิดนะแม่ ฮะ จับอีสัง โลหาไผ เออปลาเจ้าแหละปลาขี้ตัวดอกลูก ตัววาด
ตัวบ้าน
ตัววาดตลอดเลย
ป้าป้า ป้าป้าป้า
<laughs> ฮัลโหลป้าคนน่ะ ย่านทั้งเตาอบอีซูสิย่าน เตาอบอีซูสิย่านย่านใดย่านใด
ฮัลโหล
อะโด เอ้ยเบิ่งแน่โทรหาป่าเพิ่นน่ะจ้อย ปลาขี้ตัวอะดอกลูก
ปลาตัว
ตัววาด
ไปสิมา
ตัวตลอด ตัวเก่งเนาะป๋า เอาดิ ป๋าตัวเก่งบ่ลูก
คือว่าซื้อกินใหม่
เออ ป๋าตัวเก่งเนาะ ตัวเก่งบ่ป๋านะ หืม ป๋าตัวเก่งบ่
ป้าว่าสิมาแล้วแบบบ่มา ป้าว่าสิ
จับโบกก่อน มาบาด
มาไหม สิมาบ่
โอ้หลานบอกเปิดนาง
โอ้ยยุงแตกโพะ
ไปเชื่องเกือบอาก็ ยุ่งได้แตกครอบ
ไปพาถามหาเจ้า เอาบาดไปใช้ป่ะ ไปเลย เอาบาดไปแล้ว
วาดไปใส่ สระผมให้กระจอยก่อน
เอ
เอา
อ
อาก็ปิดปั๊มไว้
กินค่ะ
เดี๋ยวอาไปเปิดปั๊มก่อน
จอยเตะได้ ห้ามยุ่มเด้อนั่งนิ่งๆเด้อ
ฝนตกเลย
เออแนมทางพอบุญเด้อ พอบุญมาเด้อ
ป้าป้ามานั่นเด้อ
ป้าป้ามาเด้อ
มา อยู่เด้อ
มาหาลูกเด้อป้า เอาไหม
มาได้อุ้มมา
อุ้มไปใช้ดอก
อุ้มไปเอา
ฮะ
อุ้มไปเอา
อุ้มไปใช้
ดูดู
โทรหาโทรหาป้าป้าเหรอ ป้าเอ้ยโทรหาลูกแม่เหรอ บอกป้าซื้อนมบูดมาให้ลูกไงเด้อ
โอ้น้องบุตร กินนี่อยู่เพื่อนาน
บอกว่า ไปหน้าว่านี่กะบ่ได้ซื้อให้เพิ่นอยากกินเด้อยากกินเด้ ป้าสวยเพิ่นเอาให้กล่องนึง แต่ ลงเทียมแล้วเอาขึ้นมาแต่ว่า นี่แหละเราเพิ่น นี่แหละเรา
น้องบุตรเหรอลูก
บอกว่านมเปรี้ยว
เพื่อนอามีอยู่ได้หรอก
เงินเฮาก็ยังเหลือกล่องหนึง
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยว
โอ้เย็นเด้ ชื่นใจเด้
<laughs>
นับดูหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งดู
หนึ่งเด้อลูก
นับด้วยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งไป
นับแม่นับแม่ มานับให้ได้หนึ่ง บ่มันหล่น
อะ นับไป
เดี๋ยวป้าพิงเดี๋ยวป้าพิงว่าโอ๊ย
กูเชื่อแม่จอยนี่นะ
แม่จอย จะได้ป้าพิงขึ้นมาอะไรมาซะ
กันมาชิซาแต่เมื่อวานนี่กันไปหาหน่อไม้เหือออกเด้ เอานั่งดินั่งดิโจจะหยุ่มไรแม่จอยกินข้าวอิ่มเจ้าหมูสิเจ้าเอ็มเลย
โทร โทร โทรหาป้าพิงดู
ป้าเอ้ยมาซาผมแม่
แม่จอยซะได้เนาะ ได้เอาได้
ผมมันก็ซ่าแล้วมื้อเช้านี่นะ เงา อ่อนฮักซับ อย่าซาหัวนิดหน่อย
แกะแกะ แกะแกะ ไหนไหน เย้
ไม่เกี่ยง
เปลี่ยนไปใช้
นั่งนี่แหละ เออ
เปลี่ยนไปใช้ลูก
ตัวหยุ่มกันนะ ย่านขี้แตกเลย
น้อยหน่อยน้อยหน่อย
ห้องพายห้องพาย ใช่ค่ะ
อายังนี่อายังนี่
นกนอนหนา
อย่างนกนอนนาแล้วนกนอนเฮือนนาแล้ว
น่ะนกนอนน่ะแม่มันเอาต้นไม้ขึ้นเพื่อนอาพุ่นเครื่องเพียงขึ้นเพื่อนอาพุ่นน่ะ
ยังจูดเฮือนนา เนาะลูก
ขึ้นไปฮอตเทิงมันดิ
ไม่ไต่
เอาบ่
บายดีป้าลุงว่าดู
จ้า จ้า
บายดีเด้อป้าลุ
จ้า
งว่ะ
อ๋อแม่ว่าจะหยบ
ป้าลุงเอ้ยว่าดิห้องป้าลุงดิ มาซาผมเด้อเนาะ ห้องป้าลุงมาซาผมนะอย่าปากนะ
โอเคโอเค
ห้องป้าลุงมาซาผมเนาะฮะ ใช่ป้าลุงนะ ตัวยุ่งค่อยเพราะเพื่อนการให้ซาผมให้คือไม่กา โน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 
ที่นี่ว่าเมื่อคืนนี่นะ
เอ้าตัวปริญญาบ่อยค่ะมันห้อง
บ่ กันมุกหน่อไม้ ตัวไปบอกมันบอกอยู่
ใช่ เราไม่ไหวแล้วเราว่าประมุนแกงน้ำไม้แกงน้ำไม้
หันกา ปรุงแล้วก็ให้ท้องมันมุก นี่บ่ยอม อุ้มแหน่อุ้มแหน่ค่ะ
มันบ่ยอมให้กันซะไอ้คน แน่นบ่เฮ็ดหยังก็รีโมทอ่ะนะเอาน้ำยังใช้รีโมทอ่ะนะ เฮ้ยอาบน้ำอย่างนี้ใจรีโมทอาตายแล้ว
บ่ใช่ลูกบ่ใช่
บ่ใช่ปากแล้วลูกมันเปื้อนเด้อ เหี้ยเด้อ
เกี่ยงขี้ใช่
เปลี่ยนขี่ใส่
เดี๋ยวพักจบ
เออพ่อรถหาปลาจ้ะ
โลป้าฮอดใช้แล้วป้าเหรอ
ดอก
บ่
ต้นปลาบ่
ชื่อไข่ไหมลูกแน่เหรอบอกไปว่าชื่อไข่เออชื่อนมเด้อ
น้ำบูดบ่
พุด พุดดีพุด
ป้าสวยถามเพื่อนพ่อไปใช้ไปเฮ็ดเบี้ย
พ่อไปใช้ลูก
หาเงิน หาเงินให้หยังซื้อนมบูด
พ่อไปใช้ลูก
งานได้ยัง
ย่านยังอ่ะเตาอบ เตาอบผม
พวกแม่ผมนุ่ม
แต่เป็นสิย่านแต่เตาอบกัน เตาอบกัน
ของอา
เตาอบ เราย่านแต่เตาอบมา ย่านยังอ่ะ เตาอบ
แม่เนี่ยยะ อู้สีแม่
ตูตูตู ไปได้
ได้ เออเป็นอย่างห้องจ้ะ
ไปจุ๊บแม่รักจุ๊บแม่
ไอ้ว่ามันเอากินมาให้ตัวคืน
เออ กินไปจอยได้
ไม่จอยไร
เอาแพงแม่มาแพงมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไป จุ๊บไป จุ๊บแม่แม่
เอ๊ะ นี่จะอยากเบิ่งกลับนี่
กาดใช้แบตเบิดแล้ว
นี่จะอ่านนี่แหละกลับ
เด้อ่าลองเนี้ยกาบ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 
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเบิ่งแม่ ตากระจ้องเดียวมองเดี๋ยว เอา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 เบิ่ง
แล้วจะตีเจ้าของ
สีเจ้าของเจ็บปะลูก เจ็บปะ
บ้านนี่กันเห็นกับเจ้าขายอึ่งถุงละ20,000น่ะ หลายโตเติบเลยขายใส่ เขามาขายให้ไปสวนนั่นนะโต อ่า หกโตเจ็ดโตสินะอยู่กับเรือ
ยังลูก
มันหนักตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน
ฮะ ยัง น้องไหน น้อง น้องอา อายังมีน้องอีกบ่นี่
มีแต่หลาน
อาบ่มีน้องนะมีแต่หลานนี่หลานขี้ดื้อนี่ เออเตาอบมา เอออบไปน้ำ
บอกเป็นอยุทธเนาะ
เอาเป็นเบิด ตอนปีปลาย
อีก 9 เดือนเข้าสองแล้ว เอื้อยยูริก่อนแล้วก็จังวาสนาบ่
ไป ไปบ่โรงเรียนนะลูก ปีนี้บ่จัดดอกให้อาทิตย์นี่ บ่มีเงินซื้อ
เย้
อาทิตย์คือสิบ่อยากจัดดอกวันเกิดอาทิตย์บ่มาหาแม่เลย
เย้ เย้
ปีนี้บ่มีเงิน
เดี๋ยวพ่อแล้วก็จัดให้แล้วโอ้ยอยู่หน้าผู้
บ่มีเงินจัดดอก
เดี๋ยวพ่อไอ้ทิดก็จัดให้เลย
ถ้าว่ามาก็สิซื้อเค้กให้เป้าซื้อถ้าว่าบ่มาล่ะก็ย่า
อ่า
บ่มาล่ะก็บ่เฮ็ด ไปหลายก็สิ้นเปลือง <laughs> ยังช็อตอยู่
แต่กันยังหัวปีกายนี่แหละจัดเกิดในวาสนาแหละเดี๋ยวฝนตกเยี่ไผมา
ช็อตเดี๋ยวนี้ ช็อตจนจะไหม้แล้วตอนเนี้ย
บุย
นี่แต่ว่าฝนตกเรื่อย <laughs> เลยบ่ไหม้ช็อตซื่อ
ช็อตตั้งไหนเขามาเก็บค่าไฟแล้วบ่
เออ ตกใจตั้งแต่ ข่าวไพ่พุ่น เพิ่นเลยนี้3 ล้านปลาย
อ่าก็
ต่ออันห้าง ทั้งเบิดเมื่อน่ะ3 ล้านปลายเท่าไหร่
มื้อนั้นน่ะ หน่วยของตาควรเก็บนั่นเท่าไหร่ว่า12 ล้านบ่
โอ้ของเราหลายดิ
ว่าของตาควรเก็บนะเราถามเมื่อกันไปซื้อเสียง ค่าไฟเดือนนี้คือหลายแท้ ใช่พอ ค่าผ้า
ได้
ไม่ตาย
เลย แม่ แม่
ป้า
แม่
ป้า
ใช่ผ่าน
อันนี้ไผนี่
อะ
อายัง
อายัง
แมวอะไร
อายังอายัง
อายัง
อาโอนมาเลยอาทอง ฮะ อานั่งดีๆเดี๋ยวกว่าเลยนี่
ปัดเพิ่นบ่อยากเว้าอะไร มันเว้าเนี่ยอาอ้วน อาต้องอาต้อง เว้าไปแต่สร้างให้
ทำไมต้องการดีดีได้ดี
อาต้องอาต้องมาแล้ว
ไหนไหนไหนบนบนบน
น้อยน้อยน้อย
หอมนะ
บนบนปั๊มปั๊ม
อาแพงได้มะ
โน
อาแพงนะ
โน
จุ๊บนะ
โน
ซิมาโน
โน
รักหน่อยสิ
โน
โน่แปลว่าหยัง มีแต่โน่เลยโตทำกระป๋อมนี่ค่ะตัวแล้วเนาะผู้ใดก็โน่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 ว่าอย่างก็ได้ หอมแน่
คือว่านี่แม่ตู้ว่าไปเมืองไปมาหน่อยแม่
หอมแน่ โน่
แม่ตู้ว่าโอ๊ยเจ้าจะบอกมันได้นะวะ
โน่
สิอุ้มมาเจ้าได้ค่ะวะ
ตายได้ติ
เออ
โน่โน่ ไปบ่ไปอยู่นอกน้ำประตูกู ต่างประเทศน้ำประตูกู
ไปเรียนภาษาอังกฤษนำเราติ No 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 no
ไปบ่อีละ
เอาแม่ไปกินแน่ อ่ะเปิดกินแน่อ่ะแม่นี่
กินว่า กินว่าแม่ม
กินว่าแม่มนี่
กินว่าแม่มนี่
มันขี้อะไร
อันนี้แม่มไผ่นี่แม่มไผ่นี่ แม่มไผ่นี่ แม่มไผ่ลูก
แม่ตู้ ว่ากินบ่เอี้ยอันวะ เฮ้ยพระชีเฮ็ดดิ
แม่มไผ่ลูกนะ แม่มไผ่ แม่มไผ่แม่มวาดบ่
เอาไปสิตีแม่
แม่มไผ่ แม่มไม่จอยบ่
เว้ยเว้ยสิโทรหาพานฮัลโหลพาเอ้ย แม่มาให้ว่าแน่ มารับบ้านมากินแม่แน่
ว่าอยากกินแม่มนอนดิ
นะ เออพาเถอะพาเถอะเอาแม่ไม่ให้น้องแน่เถอะ เอาโทรหาโทรหาพาเอ้ยเถอะ พาเถอะ น้องอยากกินแม่เด้เถอะ
ไปเอ้ย ป้าเอาแม่มให้น้องแน่บอก
เมื่อวานนี่นั่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผี อยู่บนตู้ผ้าเพิ่นนะตู้อัน ใส่เสื้อผ้าเพิ่นนั้นผี ผีอยู่
ไปพานยันนะเนาะ
ถ้าว่าไม่ผ่าน
หลานเราผีพานยันนะเนาะ
จ้ามันสิพาไปนะ แม่ไรแขกแม่ นี่ยังหยาดนะบัดนี้ ห้องก็พาไปห้องก็พาไปพามาเอากันแน่เถอะห้องไปห้องอ้อ
แม่จอยกินไก่
ตายเขาหล่อเลยเนาะแม่
จอยตาหล่อ
เออ
กินแมมป้า เพิ่นอยากกินกับแมมผ้าแมมผ้าค่ะ
ห้องพาไปพาเอ้ยเถอะ
ป้าซะโอเคพ่อแม่พี่น้องไอคลิปนี้ค่ะกาสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ
แม่เป่าผมแล้วก่อน
นี่ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องที่เก่าเด้อเนาะ
ทูจ้ากัน
ไปแล้วไปดิ
สบายดี ย่านอะไรอีกบัด ปักเป็ดปักเป็ดปักเป็ด
อ่ะไปดีก่อนจ้ะ
สบายดีทูจ้ากันทูจ้ากัน
ไปดีอยากได้นะ
สบายดีก่อน ใจก่อนใจก่อน
ใจ
ใจก่อน ขอบใจก่อนดู
ใจ ใจ <laughs> กันก็เฮ็ดเป็นคือกัน
ถ้าเสียบ่เป็นดิ
ใจอ่ะ
ใจก่อนจะเอาให้ใจเด้ออายค่ะ
เอา นี่แม่
เด็บยาวแท้
เอา
ขอบใจไหม
ใจ ยันเสียเปรียบป่านนั่นบ่ โอ้ยแต่บุญตุ้ยเอ้ยไปแล้วไปลง <laughs>